อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้านชื่อว่าฌอเฌอคอฟนะคะขอบอกเลยว่านี่ของเขานะบรรยากาศดีจริงๆมาคุยกับเจ้าของร้านสาวสวยของเราคุณจุธารัตน์ธาตุประกอบจุกสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านเธอน่ารักมากฟังจากคุณจุกเล่าความเด่นพิเศษเสน่ห์ของฌอเฌอคอฟลาดพร้าวสิบหกสิจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ทางร้านเราเป็นคาเฟ่กลางกรุงที่บรรยากาศเหมือนไกลกรุงค่ะ เหมือนมาบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดจะมีต้นไม้ใหญ่ จุดเด่นก็คือบ่อบัวค่ะ ค่ะ
ไปเมนูแรกที่ต้องทาน
ข้าวผัดปลาอินทรีค่ะ
จ้ะ
คัดไซส์มาตัวใหญ่ก็จะหมักด้วยเกลือค่ะ ผัดข้าวเข้ากับเนื้อปลาอินทรีด้วย แห้งๆ หอมๆ กลิ่นคั่วกระทะ
ค่ะ
on top ด้วยปลาอินทรี
ปลาอินทรีเค็มกำลังดีหอมกระเทียมเจียวโอ้โหแม่เจ้าจานนี้ต้องสั่งเลยเมนูสองจ้ะ
ข้าวผัดต้มยำนะคะ ต้มยำของเราอ่ะใส่เครื่องครบรสเหมือนทานต้มยำเลยค่ะ แล้วก็มาผัดกับปลาหมึกกุ้งสดเนี่ยค่ะ แล้วก็มาผัดให้ข้าวแห้งๆหน่อย บีบมะนาวเข้าไปอีกนิดนะคะ จะครบรสชาติ
ค่ะ ไปต่อ
ค่ะ อันนี้เป็นข้าวคอหมูย่างจะแล่เอามันออกหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยจะไปหมักซอสทิ้งไว้ข้ามคืน กริลพอนุ่มๆค่ะ โปะบนข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ราดซอสอีกทีนึง
ค่ะ
แล้วก็จิ้มแจ่วค่ะ
พลากุ้งเป็นไงจ๊ะ
ค่ะ คือเป็นกุ้งเพียวๆเลย แล้วก็
ค่ะ
ทำกับยำ แต่ว่าอร่อยขึ้นตรงที่เราใส่พริกเผาด้วย แล้วก็จะมีหอมเจียวค่ะ ตัวนี้มันจะหอมเวลาทานไปมันจะกรุบกรอบเข้ากันกับตัวกุ้งพอดีเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสปาเกตตี้ลาบเหนือละจ๊ะ
ค่ะ พิเศษที่พริกแกงนะคะ จะทำมาจากสมุนไพรกว่า สิบ อย่างเลยค่ะ มันยังมีความเผ็ดของดีปลี
อืม
มีพริกหอม มีมะแขวน แล้วก็มาเป็นสปาเกตตี้ลาบเหนือค่ะตัว
ค่ะแล้วจริงๆเขาเริ่มต้นมาจากคาเฟ่ก่อน
ใช่ค่ะ
เล่าเรื่องเค้กก่อนสิ
จะเป็นเค้กลูกมะพร้าวใบเตยค่ะ
ค่ะ
รูปทรงจะเหมือนลูกมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเนื้อชิฟฟ่อน แล้วก็จะมีซอสมะพร้าวทั้งด้านบนแล้วก็ด้านในตัวเค้กด้วยนะคะ
ค่ะเครื่องดื่มน้องจุกเล่าสิจ๊ะ
เป็นกาแฟราดมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวปั่นกับเนื้อมะพร้าวสดนะคะ
ค่ะ
จะราดด้วยช็อตกาแฟนะคะ
อีกหนึ่งแก้วของเรา
เป็น kale smoothie นะคะ คนที่บอกว่า kale ขมไม่จริงค่ะ อยากให้มาลองอันนี้นะคะ จะเปิดทุกวันเลยนะคะ เก้าโมงเช้าถึงทุ่มครึ่งค่ะ แต่จะมีรับจัดเลี้ยงเวลาพิเศษค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับฌอเฌอคอฟลาดพร้าวสิบหกเป็นอร่อยเลิศ
เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านฌอเฌอคอฟตั้งอยู่ถนนลาดพร้าว ซอยลาดพร้าว สิบหก ร้านอยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ต้องที่ฌอเฌอคอฟ เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนเท่านั้นจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณ เอ เอส มากๆนะคะที่ให้ร้านฌอเฌอคอฟของเราได้เข้าร่วมแคมเปญดีๆแบบนี้ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ